ต่างรุ่นต่างแบรนด์แต่น่าใช้ทั้ง 3 คันครับ ค่างวดเริ่มต้น 6,500 บาทตลอดสัญญา ให้ซันรูฟคุณมาด้วย บอกเลยว่า MG คันนี้ พระเอกของคลิปนี้เลย อัปเดตรถเข้าใหม่บอยรถบ้าน ต้องบอกกันเลยคุณสมบัติ 3 คันนี้ ต่างรุ่นต่างแบรนด์แต่น่าใช้ทั้ง 3 คันครับ ผมบอกเลยนะว่าทีมซื้อผมเนี่ยเก่งมาก ซื้อมาวันเดียวได้เลย 3 คัน และทุกคันในนี้เป็นรถที่ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ผมพูดในต้นคลิปว่า ถ้าซื้อกับบอยรถบ้าน รถมีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ทางเรายินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์คันแรก คันนี้ครับเป็นยาริสซื้อรถมือสองพี่ซื้อตัวท็อปไปใช้ ซื้อรถมือสองพี่ซื้อรถสวยไปใช้ ซื้อรถมือสองพี่ซื้อรถที่เต็นท์นั้นๆกล้าการันตีมาดูรายละเอียดครับ ยาริสรถบ้านตัวนี้เครื่อง 1.2 เป็นตัวท็อปสุดตัวไฮเอ้ากุญแจมาก่อนเลยปุ่มสตาร์ทครับ ปุ่มสตาร์ทมีให้แค่ตัวท็อปเท่านั้นมาดูเลยครับภายในนะ ภายในเบาะหนังครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ เกียร์ออโต้ครับหน้าจอกล้องหลังแอร์ออโต้ผมบอกเลยว่ายาริสคันนี้ คันเดียวจบได้เลยทั้งประหยัดเป็นอีโคคาร์ไปเที่ยวไกลๆก็ขับสะดวกสบายยางนี่ดูนะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย4เส้นโอ้โหบอยรถบ้านนะครับดูแลทุกระบบจบที่บอยรถบ้านคันนี้ใครสนใจนะ 399,000 พร้อมโอนค่างวดเริ่มต้น 7,000 บาทตลอดอายุสัญญามาคันต่อไปเป็น Honda City ครับและค่างวดเนี่ยสบายกระเป๋าที่สุดนะครับไปดูกันเลยครับ Honda City รถปี 2017 V พัดลองท็อป ออปชั่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะหน้าจอกล้องหลังแอลโต้เบาะหนังหุ้มไว้แล้วทุกอย่างมีครบคันนี้นะค่างวดเริ่มต้น 6,500 บาทตลอดสัญญาและพระเอกของผมที่อยากมานำเสนอคันนี้คืออะไรครับน้องๆเบนซ์นะ น้องๆเบนซ์นะเบนซ์เมืองไทยนะครับ MG 1.5 X ครับปี 2022 ไม่ต้องถามว่ากี่ลำดับมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ 14,000 โลต้องกระซิบว่า2 ปีราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วครึ่งหนึ่งประมาณ 350,000 ใครได้ไปใช้โคตรคุ้มแล้วเดี๋ยวมาดูออปชั่นกัน ทรงเนี่ยบอกเลยว่าเบนซ์น้องๆเบนซ์ชัดๆครับทุกคนเอาดูภายในครับ มีแบรนด์ไหนไหมที่ราคาเท่านี้ผ่อนเท่านี้จะให้เบาะไฟฟ้ามีไหมครับจะให้แอร์ออโต้หน้าจอกล้องหลังปุ่มสตาร์ทแบบนี้ และมีไหมครับราคา 9,000 ให้ซันรูฟคุณมาด้วย บอกเลยว่า MG คันนี้ พระเอกของคลิปนี้เลย มา ใครนะครับที่สนใจรถ3คันนี้ ผมบอกตรงนี้เลยนะ ผมเน้นซื้อรถบ้าน ขายรถบ้าน ซื้อรถไม่มีตำหนิไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมและกอไม้ใครสนใจเจ้า3คันนี้รายละเอียดติดต่อบูมบอยรถบ้านเพชรบุรีได้ทุกช่องทาง ถูกกว่านี้มีแต่ดีกว่านี้ไหมอันนี้ไม่รู้ครับ